สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆเรือใบสีฟ้าใน YouTube Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับ มาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันนะฮะ วันนี้วันอังคารที่ สอง เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับผมแอดมินตะ TCityzens คนเดิมนะครับ สำหรับข่าวสารของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้ข่าวดี พี่เอกนาธานอาเก้นะฮะกลับมาลงฝึกซ้อมในสนามซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะครับ มีภาพบรรยากาศล่าสุดมาฝากกันด้วยสำหรับภาพมวลรวมของ session ล่าสุดในการฝึกซ้อมของขุนพลเรือใบสีฟ้า แล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงซื้อขายนะครับ รวมไปถึงเรื่องการต่อสัญญาของนักเตะแมนซิตี้เพิ่มเติมกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นข่าวเชื่อมโยงก็จะมีแบโดซินวานะครับ ทอมมี่ดอย เจมส์แม็กเอที รวมไปถึงข่าวในเกณฑ์ที่มีจะต่อสัญญาเพิ่มก็จะเป็นลิโก้ลูอิส แล้วก็นาธานอาเก้นะครับ เดี๋ยวไปติดตามในคลิปคลิปข่าวนี้กันได้เลย แต่ก่อนอื่น ก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้า สำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากถึงสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อยากจะลงสินค้าโฆษณาต่างๆ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่ผมใน contact ที่ทิ้งไว้ใต้ description ของทุกๆคลิปทุกๆไลฟ์เลยนะครับ สุดท้ายเป็นการ support ช่องนะครับ ตอนนี้ supporter ของเรามี สอง ระดับแล้ว มี แปดสิบ บาทกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็อยากจะสนับสนุนแบบไหนราคาไหนก็ทำกันได้เลยนะครับ หรือจะเป็นฟีเจอร์ Super Thanks Super Chat Super Sticker อันนี้ก็เปิดฟีเจอร์ได้แล้วเหมือนกันนะครับ Donate ได้เลยตามช่องทางที่กล่าวมานะครับ ในเรื่องของการ support ช่องนะครับ ผมฝากเอาไว้ด้วย มาเรามาเริ่มข่าวสารประจำวันนี้กันเลย ขอเริ่มที่ภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมก่อนก็แล้วกัน สำหรับ session ล่าสุดนะครับที่มีการปล่อยภาพออกมาจากเว็บไซต์ทางการของสโมสรนะฮะ ก็เป็น session เมื่อวานนี้นะครับ วันจันทร์ที่หนึ่งนะครับ นักเตะก็รายงานฝึกซ้อมนะรายงานตัวฝึกซ้อมกันตามปกติ นี่นะครับ แก๊งบอยแบนด์แห่งเมืองแมนเชสเตอร์ <laughs> สีฟ้านะ เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ ริยาดมาเรส โรดรี รูเบนดิอาส อาคันจีนะครับ ก็มาฝึกซ้อมตามปกตินะครับ พี่จอนนะครับ จอห์นสโตน บังเรส นะนี่ฮะ ดูซิใครกลับมานะครับ Flying Dutchman นาธานอาเก้นะครับ กลับมาลงฝึกซ้อมนะ ร่วมกับ เรียกว่าไงอ่ะ เนี่ยเขาบอกว่า อ่า with the ball ก็คือฝึกซ้อมในสนามซ้อมร่วมกับการแบบใช้ลูกบอล ในสนามซ้อมได้แล้วนะครับคือก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงวันพฤหัส ที่ผ่านมานะเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีรายงานแหละว่าอาเก้กลับมาซ้อมได้แล้วแต่ว่าไม่ได้เป็นการซ้อมในสนามหญ้าแบบนี้นะไม่ได้ซ้อมกับลูกบอลแต่เป็นการซ้อมในโรงยิมนะครับแต่ว่าเนี่ยวันจันทร์นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเพิ่งเป็นน่าจะเป็น session แรกแหละที่อาเก้ลงมาฝึกซ้อมในสนามซ้อมที่เป็นสนามหญ้ากับลูกบอลนะครับก็เรียกว่าเป็นสัญญาณที่ดี นะในเกมที่เหลืออยู่ของเราเนาะก็น่าจะได้พี่เอกกลับมาคุมแดนหลังในอีกไม่ช้านานนี้ นะฮะถ้าหากว่าเกมเวสต์แฮมยังไม่ฟิตพอเนี่ยก็อาจจะไปลุ้นเกมลีดนะครับผมว่าเกมลีดน่าจะพอมีลุ้นมากกว่านะครับรวมไปถึงเกมกับเรอัลมาดริดด้วยเนี่ยก็น่าจะได้พี่พี่พี่เอกกลับมาช่วยขัดแนวรับเหมือนกัน นะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับนาธานอาเก้นะครับก็เจ็บ hamstring แต่ไม่น่าเยอะ นะฮะก็เลย กลับมาได้ไว รูเบนดิอาสนะก็คนนี้ก็แข็งแกร่งฮะ ฝึกซ้อมตามปกตินะคนหน้านี่ฮูเดนอวาเรสนะลูกรักโนวันของผมตอนนี้ <laughs> นี่ก็จะเป็น พวกดาวรุ่งนะครับนี่มีกาลอสบอเจสด้วยนะครับดาวรุ่งที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะในชุดเยาวชน ก็ขึ้นมาซ้อมทีมชุดใหญ่ด้วย เซอร์จิโอโกเมสแบรโดซินวาคาร์ลอสบอเจส นะฟิลโฟเดนนะแม็กซิโมเปโรเน่นะอาเก้ก็ซ้อมกับทีมแล้วเห็นไหมนี่ ซ้อมร่วมกับทีมแล้วนะครับ นี่ก็เป็นผู้รักษาประตูทั้งสามคนนะครับออเตกาคาซันแล้วก็เอเดซอน นี่ footwork footwork โชว์ไปหนึ่ง step สำหรับอาเก้ ก็เดี๋ยวรอชมรอดูกันได้ว่า พี่เอกจะกลับมา comeback นัดไหนนะครับจะเป็นเวสต์แฮมเลยหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นลีดก็เดี๋ยวรอติดตามกัน นะครับทีนี้มาเข้าสู่เนื้อหาข่าวของเรากันนะครับก็จะเป็นในส่วนของข่าวเชื่อมโยงซื้อขายรวมไปถึง ข่าวเกี่ยวกับเรื่องการต่อหรือขยายสัญญาใหม่ของนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีข่าวในวันนี้เริ่มกันที่พี่แบร์ นะครับแบร์โดซินวาวันนี้เนี่ยมี นักข่าว นะครับ เป็นทางแกรมเบลลี่นะครับเป็นนักข่าวซื้อขายจากทาง เก้าสิบ มิลระดับความน่าเชื่อถือเนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้เป็นสายซิตี้โดยตรงนะก็คือเขาก็รายงาน นักเตะไปทั่วอืมเรียกว่านักรายงานวันหวานวันหวานเออคือ ก็เล่นทุกเล่นทุกคนเล่นทุกทีมไม่ได้เป็นแบบว่า นักข่าวสายประจำของสโมสรใดสโมสรหนึ่งนะก็เรียกว่า จะบอกว่าเป็นสายกลางก็ได้นะรายงานรายงานทุกๆทุกดีลอะไรแบบนี้แต่ว่าระดับระดับความน่าเชื่อถือหรือ tier เนี่ยก็ไม่ได้สูงนะครับก็ยังต้อง เอ่อ กรองแล้วก็ฟังเป็นข้อมูลเอาไว้ อืม แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบ ไม่ต้องใส่ใจอะไรมากอ่ะ อืม นะครับ เป็นแกรมเบลลี่นะ อืม ก็รายงานเกี่ยวกับแบโดซินวานะครับ บอกว่า หากแบโดซินวาเนี่ยยืนยัน อยากจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ย ทางสโมสรก็จะไม่ขวางนะครับ แต่จริงๆคือข่าวแบบนี้มันก็เคยมีเขาลางมา เคยรายงานมาบ้างแล้วแหละ นะครับ เนี่ยไอ้ทำนองที่ว่าถ้าแบโดจะย้ายออกซิตี้ก็จะไม่ขวางนะครับ แต่ว่าที่เพิ่มมาครั้งนี้ก็คือเรื่องของจำนวนตัวเลขนะครับ แกมเบลลี่เขาบอกว่า ซิตี้จะไม่ขวางถ้าแบโดต้องการจะย้ายออกในช่วงซัมเมอร์ แต่ทางสโมสรเนี่ยจะขอค่าตัว เต็มจำนวนนะ เต็มจำนวนอันนี้น่าจะหมายถึงการรวม add-on แล้วด้วยเนี่ย น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ นะครับ แล้วก็นักเตะเนี่ยตอนนี้สัญญาเหลืออยู่กับซิตี้ สอง ปี ซึ่งเป็นเวลากำลังดีที่จะขายนะ ถ้าอยากจะขาย อืม หมายถึงว่าพอจบฤดูกาลอยู่ในช่วงซัมเมอร์เนี่ย จะเหลือสัญญา สอง ปี นะสำหรับแบโดซินวา สัญญาเนี่ยเหลือสองถึงสองพันยี่สิบห้า สำหรับแบโดซินวา นะฮะ ก็ เขาให้ตัวเลขมานะว่ารวมเต็มวงเงินรวม add-on อะไรด้วยนี่น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งโอ้โห แพงจัด <laughs> นะฮะ คือ ทีมคนทีมที่จะซื้อแบโดที่มีข่าวหนักๆก็บาร์เซโลนาใช่ไหม และคิดว่าบาร์เซโลนาจะมีเงินระดับ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์มาซื้อหรือเปล่า นะครับ ซึ่งแกรมเบลลี่เนี่ยเขาก็รายงานต่อนะครับ บอกว่าหากบาร์เซโลนาไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับแบร์นาร์โดซินวาได้ในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยนักเตะก็จะไม่ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ซึ่ง ในแหล่งข่าวของแมนซิตี้เองเนี่ยก็ยังไม่ตัดความเป็นไปได้ด้วยนะครับ ในเรื่องที่แบร์นาร์โดซินวา จะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไป หากเจ้าตัวไม่ได้ย้ายไปบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้ เออ ก็เรียกว่ามีความเป็นไปได้ ถ้าหากแบร์นาร์โดซินวาไม่ได้ย้ายไปบาร์ซ่าในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วอยู่กับแมนซิตี้ต่อ มีความเป็นไปได้ที่เจ้าตัวจะต่อสัญญาออกไปเพิ่มอีก อืม นะครับ ก็คือ มีทางเลือกสองทางสำหรับแบร์โดไม่ย้ายออกในซัมเมอร์ไปบาร์ซ่า ก็อยู่แมนซิตี้แล้วต่อสัญญาเพิ่มอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งฟังโดยมวลรวมแล้วเนี่ยก็ part หลังเนี่ยนะครับก็ดูเป็นข่าวดีของเหล่าสาวกเรือใบสีฟ้าเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็คงไม่อยากจะเสียแบร์โดซินวาไปนะครับ ก็เป็นนักเตะที่ยืดหยุ่นสารพัดประโยชน์นะฮะเล่นทุ่มเทขยัน นะคือแบบ เป็นผู้ปิดทองหลังพระเอออย่างนั้นก็ว่าได้ นะครับ เด่นทั้งรุกทั้งรับเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับว่า จะย้ายหรือจะอยู่ต่อสำหรับแบร์นาร์โด ซิลวา แล้วผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวใกล้ๆพอตลาดเปิดตลาดเปิดเนี่ยนะครับความชัดเจนจะมาขึ้นมากเรื่อยๆนะครับแล้วก็พวกนักข่าวที่เป็นสายเทียร์ต้นๆสายซิตี้เนี่ยอย่างแจ็คกอนแซมลีหรือว่ามาร์ตินแบล็กเบิร์น นะฮะหรือว่าแบบทาง นักข่าวสายแมนเชสเตอร์เออแบบพวกไซมอนสโตนหรืออะไรแบบเนี้ย นะครับที่น่าเชื่อถือมากกว่านี้เนี่ยแล้วก็น่าจะมีการรายงานเกี่ยวกับ ข่าวของเบร์นาร์โด ซิลวาเพิ่มเติมแหละเพราะว่าเขาก็เป็นนักเตะหนึ่งคนที่มีแววว่า อาจจะย้ายออกในช่วงซัมเมอร์นี้เหมือนกันสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนี่เป็นข่าวของพี่แบร์ที่เอามาฝากกัน ทีนี้ไปกันที่ข่าวเรื่องของการขยายสัญญาเอาพวกนักเตะชุดใหญ่ก่อน นะครับก็จะมีทางนาธานอาเก้แล้วก็ลิโก้ลูอิสนะครับที่ เป็นข่าวเชื่อมโยงในในข่าวเดียวกันซึ่ง สื่อที่รายงานเนี่ยนะครับก็ รายงาน เกี่ยวกับนักเตะสองคนนี้คู่กันเลยก็คือทาง The National Sport นะครับซึ่งเป็น สื่อใน ยู เอ อี สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะครับก็ถามว่ามันเชื่อมโยงไหมมันก็เชื่อมโยงเพราะว่าเจ้าของทีมเราเนี่ยเป็น เป็นเป็นเป็นคน ยู เอ อี นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ มีความเชื่อมโยงใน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 เรื่องตรงนี้ในเรื่องของ บุคลากรที่ นะฮะ เป็นฐานหลักด้วย เออเป็นเจ้าของในเรื่องของทีมนะครับเพราะฉะนั้นก็ฟังได้นะครับแล้วก็นักข่าวดังๆสายซิตี้หลายคนก็ติดตาม เอ่อเรียกว่าการรายงานของสื่อนี้เหมือนกันใน account Twitter อย่างเงี้ยพวกนักข่าวสายซิตี้ดังๆหลายคนก็ติดตาม นะครับ ก็รายงานนะครับเกี่ยวกับทางนาธานอาเก้ก่อนละกันบอกว่านาธานอาเก้เนี่ยเตรียมจะเซ็นสัญญาระยะยาวฉบับใหม่ กับแมนซิตี้นะครับซึ่งจะทำให้อาเก้เนี่ยอยู่กับสโมสรไปจนถึงช่วงพีคที่สุดจนถึงวัยสามสิบปี นะครับโดยปัจจุบันอาเก้เนี่ยเหลือสัญญา สัญญาอยู่สองปีนะครับเหมือนพี่แบร์เลยถึงสองพันยี่สิบห้าตอนนี้อาเก้อายุยี่สิบแปดปีแล้วนะครับปัจจุบันนะ ซึ่งถ้าอ้างอิงตามข่าวเนี่ยบอกว่าจะไปถึงวัยสามสิบเนี่ยคืออย่างน้อยๆเนี่ยถ้าจะต่อสัญญาก็อาจจะต้องเพิ่มต่อกันเพิ่มประมาณสักสองปีเป็นอย่างต่ำ นะครับซึ่งอาจจะมากกว่านั้นก็ได้อาจจะเป็นสามปีก็ได้ นะครับแต่ก็เป็นเป็นเรื่องดีๆที่ผมเชื่อว่าแฟนๆซิตี้ก็ฟังข่าวนี้แล้วก็น่าจะแฮปปี้เหมือนกันในเรื่องของการจะต่อสัญญานาธานอาเก้นะครับซึ่งเขาฟอร์มดีมากๆในซีซั่นนี้นะครับแล้วก็ดูจะพัฒนาในเรื่องการเล่น ได้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เป็นคนที่เล่นได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์ไม่ว่าจะเป็นแบ็ค นะครับเล่นได้ อีกคนนึงก็คือเจ้าหนูลิโก้ลูอิสนะครับที่หลายๆคนถามถึงช่วงนี้ว่าทำไมไม่ค่อยได้รับบทบาทในสนามนะครับซึ่งก็นั่นแหละ ที่พูดไปหลายรอบในเรื่องระบบในการที่เปลี่ยนมาใช้เซนเตอร์ไปยืนเป็น invert นะครับก็ดูจะเข้าระบบเป๊ปมากกว่าในแผนปัจจุบัน นะครับได้เปรียบเจ้าหนูคนนี้ทั้งเรื่องประสบการณ์เรื่องสรีระนะถ้าเทียบกัน คนที่ไปยืนแทนเขาก็คือจอห์นสโตน นะโดยในข่าวนี้เนี่ยบอกว่าลิโก้ลูอิสพร้อมที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อฝากอนาคตระยะยาวของเขาเอาไว้กับทีมลูอิสเนี่ยยังคงเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่แมนซิตี้อยากจะ เรียกว่าผลักดันแล้วก็ เก็บเอาไว้กับทีมเพื่อที่จะให้เป็นสตาร์ในอนาคตของทีมโดยสัญญา ที่คาดว่าจะได้รับใหม่เนี่ยน่าจะมีการขึ้นเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับน้องด้วยนะครับจะเป็นการปรับปรุงไปในตัวทั้งเรื่องของระยะเวลาและก็จำนวนค่าเหนื่อยที่น่าจะเพิ่มมากขึ้น นะครับ โดยลิโก้ลูอิสตอนนี้เนี่ยเหลือสัญญากับซิตี้อีก แค่ปีเดียว นะครับคือถ้าถึงซัมเมอร์นี้เนี่ยจะเหลือสัญญาถึงแค่ปีเดียวนะตอนนี้ปัจจุบันสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งถ้าจะต่อเนี่ยก็ควรจะต่อในช่วงซัมเมอร์นี้แหละนะครับน่าจะมีการ ต่อสัญญากันในเร็วนี้นะครับเพราะว่าสัญญามัน ใกล้จะหมดนะมันเหลือแค่ปีเดียวในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าถึง นะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามดูว่าจะเป็นจริงตามที่ทาง The National Sport สื่อใน ยู เอ อี รายงานหรือเปล่าสำหรับเรื่องการขยายสัญญาของนาธานอาเก้แล้วก็เจ้าหนูริโก้ลูอิสนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวเชื่อมโยงนะฮะของนักเตะที่เราปล่อยยืมกันบ้าง นะครับไปเริ่มกันที่คนแรกนะครับทอมมี่ดอยแต่จริงๆทั้งสองคนเป็นคนที่เราปล่อยยืมไปอยู่เชฟฟิลด์นะครับนั่นคือทอมมี่ดอยแล้วก็ทางเจมส์แม็กเอทีคนแรกเนี่ยทอมมี่ดอยนะครับขอเริ่มที่ สื่อที่รายงาน เรื่องของทอมมี่ดอยก่อนแต่ว่าเขาก็รายงาน ในส่วนของเจมส์แม็กเอทีด้วยนะ นะแต่ว่าฟังของทอมมี่ดอยก่อนแล้วกันก็เป็นทาง เจมส์ชิลนะครับเป็นนักข่าว สายเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับของทางเดอะสตาร์เชฟฟิลด์แล้วก็ชิลสปอร์ต นะครับก็ทางเจมส์ชิลเนี่ยรายงานว่าแมนซิตี้ ยืนยันนะครับที่จะใส่เงื่อนไข การซื้อคืนนะครับหรือว่าการซื้อกลับเนี่ยหรือว่าเงื่อนไข buyback เนี่ยในดีลของทอมมี่ดอยนะครับกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหากเกิดการย้ายแบบถาวรเกิดขึ้นในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับก็คือซิตี้ยืนยันยืนกรานว่าจะใส่ เงื่อนไข buyback แน่ๆถ้าหาก เชฟฟิลด์จะขอซื้อทอมมี่ดอย แบบถาวรนะในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งเจ้าตัวเองก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดด้วยนะครับในใน ในฤดูกาลที่เนี่ยที่เพิ่งจบแล้วก็ได้เลื่อนชั้น อืมนะครับที่ทางเชฟฟิลด์ได้เลื่อนชั้นเนี่ย นะครับก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนกับทางเจมส์แม็กเอทีเหมือนกัน นะฮะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเชฟฟิลด์จะซื้อขาดจริงๆหรือเปล่า นะครับ รวมไปถึงนะฮะเจ้าตัวเองก็ยังได้รางวัล นะนี่เอามาฝากกันด้วย นะรางวัลที่เขาได้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในซีซั่น ที่ผ่านมานะครับที่ ก็จบไปแล้วแหละนะครับสำหรับซีซั่น แชมเปี้ยนชิพอะเนาะ นะแชมเปี้ยนชิพนี่น่าจะจบก่อนเดี๋ยวผมเช็คดูแป๊บนึง ว่า แชมเปี้ยนชิพจบไปแล้วหรือยังรู้สึกว่าจะจบไปแล้วไหม ยังไม่จบเนาะเหลืออีกเกมหนึ่ง นะเหลืออีกเกมหนึ่ง นะครับเหลืออีกเกมหนึ่งก็คือเป็นก็คือใกล้จะจบซีซั่นเต็มแก่แล้วแหละเหลือเหลือนัดปิดท้ายเหลือนัดปิดท้ายสำหรับ ทาง แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับซึ่งก็หลายๆสโมสรก็ได้มีประกาศรางวัลแล้วอย่างเช่นตรงนี้นะครับทอมมี่ดอยก็ได้รางวัล Goal of the Season ไป นะฮะนี่ เป็นเป็นเป็นลูกยิงในเกมที่ ชนะ แบล็กเบิร์น อืมนะเป็นลูกยิงที่ทาง เจ้าตัวนั้นยิงใส่แบล็กเบิร์น นะครับซึ่งเกมนั้นก็โอ้โหเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยสำหรับ ทางทอมมี่ดอย ไปที่อีกคนนึงนะครับก็เป็นทางเจมส์แม็กเอทีนะเป็นแข้งที่เราปล่อยไปยืมกับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเหมือนกัน โดยเจมส์ชิลเนี่ยนะครับรายงานเกี่ยวกับเจมส์แม็กเอทีว่าแมนซิตี้ไม่มีไม่มีแผนที่จะขายเขานะครับในช่วงซัมเมอร์นี้โดยตอนนี้เนี่ยกำลังติดตามพัฒนาการของนักเตะอยู่นะครับแล้วก่อนที่จะจะตัดสินใจว่าจะดึงเขากลับมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาหรือเปล่าในช่วงฤดูกาลหน้า นะฮะไม่เหมือนกับทางทอมมี่ดอยนะทอมมี่ดอยเนี่ยเหมือนซิตี้ก็จะเปิดโอกาสให้ได้ว่าถ้าหากเชฟฟิลด์อยากซื้อก็ซื้อได้แต่ขอใส่เงื่อนไข buyback เท่านั้นแต่ว่าทางแม็กเอที่เนี่ย แมนซิตี้ไม่มีแผนที่จะขายเลยก็เรียกว่าเหมือนซิตี้ห่วงแม็กเอที่มากกว่าทอมมี่ดอยอะไรแบบนี้ นะครับอืมประมาณนั้นนี่เป็นในส่วนของเจมส์ชิลรายงานอีกคนหนึ่งที่รายงานเกี่ยวกับทางเจมส์แม็กเอที่เหมือนกันก็จะเป็นทางแดนนี่ฮอลล์นะครับก็เป็นนักข่าว นักเขียนนักข่าวของทางเชฟฟิลด์เหมือนกันนะครับซึ่ง เรียกว่าเป็นนักข่าวในสื่อเดียวกับทางเจมส์ชิลเมื่อกี้เดอะสตาร์เชฟฟิลด์เหมือนกันก็รายงานว่าแมนซิตี้ happy นะครับเกี่ยวกับ สิ่งที่เชฟฟิลด์ปฏิบัติต่อเจมส์แม็กเอที่นะครับที่ให้ลงเล่น นะมีส่วนร่วมกับทีมอะไรแบบนี้ แล้วก็ ทางซิตี้เองเนี่ยอาจจะยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับกองกลางรายนี้ด้วยนะซึ่งสัญญาปัจจุบันของเจมส์แม็กเอที่กับทางแมนซิตี้เนี่ยก็ มีถึง สองพันยี่สิบหก แล้วนะครับก็เรียกว่าไม่ได้สัญญา ไม่ได้แบบใกล้จะหมดนะประมาณสักสามปีนะถ้าถึงช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยก็สนใจที่จะยืมตัวเจมส์แม็กเอทีไว้ใช้งานต่ออีกครั้งด้วยนะตามที่ แดนนี่ฮอลส์เขารายงานเนี่ยโดยก็มี ทีมอีกหลายทีมที่ตอนนี้อยู่ในพรีเมียร์ลีกก็สนใจเช่นกันไม่ว่าจะเป็นลีดแอสตันวิลล่า ไบรตันเบรนท์ฟอร์ดบอร์นมัธเองก็เริ่มสนใจในแข้ง พรสวรรค์สูงของแมนซิตี้รายนี้เช่นเดียวกัน นะครับนี่เป็นข่าวของเจมส์แม็กเอทีแล้วก็ทอมมี่ดอยนะเจมส์แม็กเอทีก็ได้รายได้รางวัลด้วยนะครับเป็นในส่วนของ Young Player of the Year ของทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด นะครับ ทอมมี่ดอยได้ Goal of the Season ใช่ไหมเจมส์แม็กเอทีได้ Young Player of the Year ก็แสดงความยินดีกับนักเตะทั้งสองคนด้วยนะที่ไปเฉิดฉายได้ในลีก The Championship นั่นเองครับ ปิดท้ายกันที่โปรแกรมของ แมนซิตี้ หน่อยนะฮะในช่วงกลางสัปดาห์นี้ก็จะมีโปรแกรมพรีเมียร์ลีกเจอกับทาง เวสต์แฮม ยูไนเต็ด ในช่วงคืนวันพุธเวลาตีสอง นะฮะวันพุธที่สามเวลาตีสอง นะครับของประเทศไทยก็รอติดตามรับชมเชียร์ทีมรักของเรากันได้นะฮะแล้วก็สุดสัปดาห์ก็จะมีกับลีดนะครับวันเสาร์สามทุ่มนั่นเอง ตามนั้น ครับนี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดนะที่ผมนำมาเล่าสู่กันฟังให้กับแฟนๆได้อัปเดตกันในวันนี้นะครับหวังว่าจะชื่นชอบกันวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ Come on City!